กลับมาสู่รายการตะลุยเรื่องเด็ดกันต่อค่ะ
ครับผมตะลุยเรื่องเด็ดของเราในวันนี้นะครับที่เราไปตะลุยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านมีอาชีพที่เสี่ยงอันตรายมาก
ใช่
มีอาชีพที่โชว์เกี่ยวกับสัตว์ที่มีพิษ
น่ากลัว
น่ากลัวครับงู
แล้วก็
เงี้ยแมงป่องเงี้ย
ใช่ ตะขาบด้วย
ตะขาบเงี้ย
แล้วล่าสุดนี้คงจะเคยได้ยินข่าวกัน
ครับ
ก็อาชีพแบบนี้นะคะถึงเสียชีวิตกันไปเลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่
อันตรายอ่ะ เพราะไม่รู้ว่ามันจะดุขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะกัดเราเมื่อไหร่อย่างเงี้ย
ใช่ เขายังบอกหมองูยังตายเพราะงูได้เลย
ใช่
นะครับแต่วันนี้ทั้งสองท่านนะครับจะมาโชว์ให้พวกเราได้ชมกันพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราเลยครับ
คุณบุตร
คุณบุญทวีเสี่ยงหว่องและคุณสมกฤตผู้ตระกูลครับ
ผู้ตระกูลค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตกใจ มามอไซค์
คุณอะไรกับคุณคนไหนเป็นคุณสมกฤตคนไหนเป็นคุณสมกฤต
คนไหนฮะ คุณสมกฤตครับบุญทวีนะครับ
นะคะ แล้วก็คุณบุญทวี
นี่โดนพิษงูบ้างหรือว่าอะไรครับผมทองเลยครับเนี่ย ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
มาถึงมาจากเกาะสมุย
เกาะสมุยครับ
ใช่ไหมครับมาไกล
เกาะสมุยปกติโชว์อยู่ที่เกาะสมุยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
เล่นอะไรบ้างเวลาโชว์โชว์อะไรบ้างคะ
ก็ส่วนผมนั้นจะเล่นตะขาบแล้วก็แมลงป่อง
เอาพี่สมจิตนะครับ
พี่สมกฤตล่ะคะ
ก็เฉพาะงูเห่า
งูเห่าอย่างเดียว
ครับผม
งูเห่าอย่างเดียวเลยก็คือจับงูเห่าเหรอ
ครับ
จับงูเห่า
ครับด้วยมือเปล่าๆ
โอ้มัน
ใช้มือเปล่าแล้วเคยเคยโดนมันกัดบ้างไหมครับ
ใช้มือเปล่า
ก็สามร้อยกว่าครั้ง
สามร้อยกว่าครั้ง
ล่าสุดก็กลางกระหม่อม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ๆโอ๊
เป็นแผลเลย
ย ให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
เป็นแผลเป็นเลยเนาะ
นี่คือล่าสุดเลย
โทษนะครับ เป็นไงฮะถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลไหมครับ
ก็สี่วัน สี่คืนนอน
สี่วันสี่คืนที่โรงพยาบาล
นอนอยู่โรงพยาบาล
ครับ
นอน ไอ ซี ยู อะไรมีบ้างไหมฉุกเฉิน
วันนี้ หกตัวกัด
โอ้ยดูดิมันเป็นอย่างเงี้ยเงี้ย
ถูกกัดหกตัวเหรอครับ
แล้วนี่ก็คือโดนกัด
ตัด
แล้วต้องตัดเลย
ตัดเอง
ตัดเองด้วยนะครับ
เพราะว่ามันปวดมากใช่ไหมแล้วต้องตัด
มันมันไม่ไม่เชิงว่าปวดแต่คล้ายๆมันภาวะเนื้อตายยังไงเซลล์เนื้อมันก็ไม่ขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อยู่ๆว่าตัดทิ้งไปเลย
ตัดเลยดีกว่า
ตัดเองดีกว่า
เดี๋ยวมันจะลามใช่ไหม
ครับ
ดูแผลพี่ตรงนี้บ้าง
ครับ
อันนี้คือโดน
ตะขาบ
ขาบนี่คือพี่จับมันมากัด
ตะขาบ ใช่ครับบังคับกัดเลยฮะ
บังคับให้มันกัด
ใช่ครับ
เออประหลาดเนาะคนเราเนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดีนะก็มากัดเล่นทั้งนั้นน่ะ
พวกตะขาบแมงป่องเราไปหาจากไหนครับ
ก็หาตามธรรมชาติคือว่าที่เกาะสมุยคือว่ามีป่ามะพร้าวเยอะ
อืม
ก็พวกผมวันหนึ่งก็สองวันนี้ต้องออกไปหาครั้งหนึ่งฮะ
ขับไปใหญ่
สองวันหาครั้งเลย
ครับผม
เข้าไปหาเองเหรอ
ใช่ครับ
แต่สัตว์เราบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับสัตว์ที่เรานำมาโชว์ในวันนี้นะครับพี่สองคนนี้ท้าเลยว่าพี่เอามาเลยนะครับเขาไม่ได้เอาสัตว์ที่เขาเคยใช้โชว์เป็นประจำมานะครับที่เป็นสัตว์ที่ทางรายการหามาเพราะฉะนั้นอาจจะมีความไม่คุ้นเคยอยู่บ้างจะเป็นอะไรไหมครับความไม่คุ้นเคยแบบอย่างนี้ครับ
ค่ะ เราหาให้
เฉยๆ
เฉยๆเหรอครับ
คือเจอมาบ่อยอะเนอะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูโชว์พี่เขาดีกว่า
ครับ
คุณผู้ชมครับอย่ากระพริบตานะครับเดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ด แมลงป่องที่คุณบุญทวีทยอยนำมาวางบนหน้าขณะนี้เป็นแมลงป่องมีพิษจริงๆ
ตอนนี้นะคะเรามีศูนย์กู้ชีพจุฬาเวชคอยดูแล
ครับผม
แล้ว
อยู่นะคะ วางอยู่บนหน้าแล้วนะคะ ฉันว่าน่าจะประมาณสิบตัวได้นะตอนนี้อาจจะเกินด้วยซ้ำ แต่กล้องไม่ขยับ
ไม่ตัวนั้นแบบว่าอยากออกกล้อง เฮ้ยเดียวออก
โอเค
อ๋อแต่ตั้ง
โอ้ย พี่เอาตัวเล็กๆก็ได้นะ
กดหัวใช้นิ้วโป้งกดหัวก่อนเวลาจับ พี่ดูออกแล้วไหนหัวไหนหางมันพี่
ดูออกครับที่หัวมันจะมีเขี้ยวครับ
อ๋อ
พี่
นี่เขี้ยวครับ
โอ้ยเจ็บแย่ไม่ต้องให้มันกัดก็ได้
ตอนนี้คุณบุญทวีค่อยๆบรรจงจ่อปากตะขาบให้จิกกัดลงไปบนแขนตัวเองเอ้
มันกัดหนังดึงปูดเนื้อ
ย ขอย้ำตะขาบนี่มีพิษนะครับ
เข้ามาครับ
พอแล้ว
ตัวผู้ตัวเมียเราดูยังไงครับพี่
ถ้าตัวผู้มันก็ก็จะบอกว่าครับถ้าตัวเมียจะบอกว่าขาครับ
แล้วมันมีอะไรที่มันเด็ดกว่านี้ไหมเนี่ยพี่
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ
และนี่คือช็อตเด็ดที่คุณผู้ชมไม่ควรกระพริบตา
นี่นะครับยังมีเขี้ยวอยู่นะฮะ ดูนะครับ ทีนี้ก็แมงป่อง
นี่เป็นงูแมงป่องตะขาบที่เราจัดมาเองนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นงูทางมะพร้าวนะฮะ
คราวนี้คุณบุญทวีจะทำการกล่อมเจ้างูทางมะพร้าวจอมปราดเปรียวตัวนี้ให้หลับคามือ
ไวมากนะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะกล่อมให้มันหลับนะครับ
พวกนี้พิษแรงไหมพี่
ก็มันพูด
พี่ไม่เจ็บเลยเหรอ
ก็เจ็บเหมือนกับหนามข่วนครับ
มีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
เนาะ พลิกซ้ายพลิกขวาเร็ว พลิกเร็ว ซ้ายพลิกขวา พลิกทีเร็ว
พี่คะพี่เจ็บไหมคะที่มันงับพี่เมื่อกี้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรหรอคะแต่ตอนนี้นะคะเรามีศูนย์กู้ชีพจุฬาเวช
ครับผม
ครับผม
คอยดูแลอยู่นะคะ
พลิกแล้ว
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วให้พี่เขาดูแลให้อุ้ยตายหลับ
ซ้ายพลิกขวาเร็ว
ทำผมทำผมเออ
จริงๆอ่ะ
พลิกอีกทีแล้ว พลิก
เข้าใจเป็นนะ
ทำอีกทีเร็ว อาปากดิอาอา อา อา
แค่นี้ยังไม่หนำใจครับคุณผู้ชมมันต้องนี่
อา
อ้าวกิน
โอเคครับ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณบุญทวี
ขอบคุณครับคุณบุญทวีนะครับ เรามีศูนย์กู้ชีพศิลาเวชนะครับคอยอยู่กับเราตลอดเวลาอาต่อไปขอเชิญคุณพี่
สมกฤตค่ะ
สมกฤตนะครับ
มาชมคุณสมกฤตกันบ้างครับว่าจะทำอะไรกับเจ้างูเห่า
คู่คู่เลย นี่เป็นงูที่ทางรายการจัดมาให้นะครับคุณผู้ชมครับ เขาไม่ได้คุ้นเคยกันมาก่อน ไว กำลังจะจูบกันแล้วนะครับ
จูบครับคุณผู้ชมคุณสมกฤตก้มลงไปจูบงูเห่าซะดื้อๆอย่างนั้นแหละ
งูกดหัวลงไปนะครับ
เออ เก่งจัง โอ้โห สวยมากๆเลยนะ
วางแผนเป็นงูที่สง่ามากนะ
แล้วนั่นจะทำอะไรต่อครับคุณสมกฤต
เรียบร้อย
หนึ่งตัว
โอ้ยังจับมารีดพิษก่อน
รีดพิษ รีดพิษงู เอาเอามาทางผมอะครับทำไมล่ะครับ
รีดพิษงู
อ๋อเนี่ยพิษ
เดี๋ยวต้องลองสักเป๊กหนึ่งนะอ๋อนี่คือพิษงู
ให้เราดู พิษของมัน
อืม
แล้วนำมาทาแขนตัวเอง
ทาตัวครับแต่อย่างนี้ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมครับถ้าทาอย่างเดียวเนี่ยเพราะมันไม่ได้กัด
ก็ถ้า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 เป็นคนอื่นก็อันตรายครับ
แสบไหม
ก็เหมือนกับแพ้คล้ายๆกับผู้หญิงแพ้เครื่องสำอาง
อ๋อ
จะปุจะไหม้หมดเลยก็
แสบไหมคะพี่สมกฤตคะ
ถึงตายได้ครับ
ไม่
ไม่เนาะ
เอาละครับ นี่เป็นการโชว์ไปหนึ่งคณะแล้วนะ
ยังมีอีกคณะหนึ่งเหรอคะ
ครับมีคณะหนึ่งครับคณะนี้นะครับเรานำมาโชว์ประชันกันเลย
ล้าง
อืม
เป็นโชว์ที่หวาดเสียวเหมือนกันครับพบกับโชว์อีกหนึ่งคณะครับ
นี่ อีนี่อีนี่พวกฉันมานี่อีนี่พวกฉันเนี่ยอีนี่พวกฉันจะโชว์
นี่จะโชว์อะไร
โชว์การเป่าปี
เป่าปีเรียกงู
เรียกงู
วันนี้ที่เอามามีงูหลายชนิด
อะไรบ้าง
เดี๋ยวจะถามดูว่ามีงูอะไร
นี่มีงู เห็นไหม
มีงูหลายชนิดนะ เดี๋ยวอยากรู้ไหมในนี้มีงูอะไรบ้าง
มีงูอะไร
หนูหนูงูร้องหน่อยร้องหน่อย
หมอ
เฮ้ย
งูบ้านนี้หรอก
อีนี่งูอะไรเนี่ย
งูเห่า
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 ไม่ใช่งูหมานะ
เฮ้ยทีนี้งูเห่า
งูเห่า
อ่าร้องอีกตัวสิลูก
โอ้ย นี่อีนี่งูอะไรเนี่ย
งูแมวสาว
มีงูอะไรอีก
ต่อไปมีงูหนึ่งร้องสิลูก
จ๊ะเอ๋
เฮ้ยอีนี่แปลกอีนี่งูอะไรเนี่ย
งูอะไรอ่ะ
งูกะปะ
กะปะยังไง
ร้องกะสิลูก ปะ
จ๊ะเอ๋ไอ้เมง
ต่อไปฉันจะเป่าให้งูนี่ลอยขึ้นมาแผ่แม่แบ
แม่เบียร์
แม่เบี้ย
ชมการแสดง
แสดง สากด้วย
แล้วอมไว้
โอ้โห โอ้โห โอ้ยมาแล้ว งูกินเขียดด้วย โอ้ โยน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  โอ้โห โอ้ยนี่งู โอ้ โห นี่ไม่ใช่
งูอะไรเนี่ยมันมีขาด้วยล่ะ
งูนี่งูไอ้นี่งูตะกะ
งูตะกา
นี่จะงูกะบะ
งูตะกะมันกินเขียดเห็นไหม
งู งูกินเขียดอยู่
อ๋อเก็บเก็บเก็บ เอา
นี่ ไวมากเลย
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่แสดงว่าเรายังดีนะเนี่ย เหมือนมีรางสังหรณ์ว่ามันมีอะไรกระดุกกระดุกอยู่ข้างหลัง
นี่ระวังระวังระวัง
เออพี่ทับไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะแสดงสะกดวิญญาณงูให้เข้าไปสิงสู่ร่างของผู้หญิงคนนี้มาเลย สลัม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 
เดี๋ยวมันหัก เดี๋ยวมันแตก
ร่างของผู้หญิงคนนี้ไม่อยู่ในตัวแล้วเป็นร่างของงู
โอ้
แข็งไปหมด หมดความรู้สึก
นี่อยู่นี่แข็งขนาดนี้เลยเหรอ
แข็งทุกส่วน
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะแข็งขนาดโอ้โห
อ่ะอ่ะ
นี่หมุนได้ด้วย
อันนี้หมุนได้แต่เราต้องเล่นให้เป็น
ยังไง
ถ้าเล่นไม่เป็นจะโดนแบบนั้นดูฟับหลบฟับอย่างนี้ก็ไม่โดน
นี่
เล่นได้ลองเล่นดู
เล่นได้
ขายได้
นี่ นี่นี่นี่
เออตีเลย
งูแบบแม่พี่
ตี แรงแรง เล่นไม่เป็น
ดูหน้า
แอดเออตีตี นี่เลย ขอบ้างขอบ้าง ตีโอ้
ต้องบอกว่าวันนี้พี่ทั้งสองท่านเก่งจริงๆทำให้เราทึ่งไปเลยนะคะ
ครับผม ครับ
เป็นความสามารถเฉพาะตัว
ใช่ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
อย่าน้องๆหนูๆไม่ใช่เห็นงูแล้วไปเดินหยิบเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะคะ ต้องผ่านการฝึกแล้วก็การเขาเรียกว่าความชำนาญมาเอาละค่ะวันนี้นะคะ สนุกสนานมากๆนะคะ ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ พี่สมกฤตนะคะ แล้วก็พี่บุญทวีขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม รายการมีนี่มอบให้นะครับ นี่จักรยาน แอล เอ อิสระอย่างใจคิดใช้ชีวิตอย่างใจคุณ จักรยาน แอล เอ เป็นอย่างที่คุณเลือกครับเชิญครับ
ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เรามีชุดเครื่องนอนโตโต้นะคะ สัมผัสใหม่แห่งการนอนมอบให้ด้วยค่ะ
คนละหนึ่งชุด
ไปนอนที่บ้าน
ในกรณีของคนที่ เล่นกับงูนะฮะแล้วได้รับพิษงูบ่อยครั้ง ซึ่งในระยะแรกๆเนี่ย นะเขาอาจจะโดนกัดโดยที่งูอาจจะปล่อยพิษในปริมาณน้อยหรือบางทีไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเลยเนี่ยเพราะฉกกัดบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นงูที่ได้ รับประทานอาหารโดยใช้ใช้พิษเนี่ยในการจับเหยื่อมาก่อนแล้วหลายๆ ครั้งนะครับปริมาณพิษก็จะลดน้อยลงตามลำดับ สำหรับงูเห่าเองเนี่ย นะฮะโดยธรรมชาติแล้วในการกัดแต่ละครั้งเนี่ย จะปล่อยพิษแค่ประมาณหนึ่งในสามของปริมาณน้ำพิษที่มีอยู่เท่านั้นเองเมื่อได้รับในครั้งแรกๆเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งในระยะระยะแรกที่โดนกัดเลยเนี่ยนะฮะถ้าเขาเขามีอาการแล้วได้รับการรักษา นะครับ โดยเฉพาะยิ่งบางครั้งหมองู อาจจะคิดว่า ตัวเองเนี่ย ที่มีอาการแล้วเนี่ย ไปโรงพยาบาลหมอไม่ได้ให้เซรุ่มแก้พิษงูเพียงแต่ให้น้ำเกลือหมองูเนี่ย นะเขาได้รับเซรุ่มด้วยนะโดยการที่ให้ผ่านทางสายน้ำเกลือโดยที่คนที่ได้รับพิษเนี่ยไม่ทราบมีหมองูหลายท่านนะนี่ผมต้องพูดเลยว่าหลายท่าน เสียชีวิต เพราะคิดว่าสมุนไพรตัวนั้นเนี่ย รักษา คนที่โดนงูกัดได้
ตะลุยเรื่องเด็ด